C'est pas le même que ce que qu'on dit, euh, qu'on dirait. C'est pas le même, celui-là est mieux. Hein.
โอ้โห คนเยอะแยะเลยที่ตลาดวโรรสยามเย็นกับข้าวตลาดกับข้าว โอ้โห โอ้เสริมสวยเล็บ เขามาเสริมสวยเล็บ
ลูกยังเล็กอยู่
กับข้าวเต็มเลยกับข้าวเยอะแยะเลยตลาดวโรรสยามเย็นยามแลง อ๋อดู ดูปลาดิ โอ้มาถึงโซนฝั่งนี้ริมแม่น้ำเอ่อแม่น้ำปิงก็จะมีโซนเขาเรียกว่าโซนเดอ ดอกไม้พวงมาลัยตลาดดอกไม้โซนตลาดดอกไม้ แต่ว่าโอเคแหละมันอาจจะไม่เท่ากรุงเทพเนาะ อืมพวงมาลัยหอมหอม นี่ร้านร้านพวงมาลัยถ้าจะต้องเป็นขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตนะ ได้ไหม ว่าน่าจะมาอุดหนุนร้านนี้แหละ เนาะ <laughs> เป็นร้านพวงมาลัยที่ต่อไปก็ต้องมาแวะซื้อพวงมาลัยแจกลูกทัวร์แล้วล่ะเออตรงนี้ เชียงใหม่นะครับผมตลาดดอกไม้ที่เชียงใหม่ อีกมุมหนึ่งที่สวยงามของเชียงใหม่ โอ้โหดูร้านนี้ร้านดอกไม้ร้านนี้ร้านใหญ่มากเลย ร้านใหญ่ร้านสวยโอ้ดอกไม้เต็มเลย
Mortuaire ou quoi?
อุ้ย
Et comment vous avez des cimetières? Comment ça se passe?
ดอกไม้มันก็สวยสวยเนาะทุกคน อืม ดอกไม้ที่เชียงใหม่สวยกว่าสวยสวยสวยไม่รู้อันไหนสวยกว่ากันกรุงเทพกับเชียงใหม่ จากที่เดินเข้าตลาดวโรรสเดินสัมผัสวิถียามเย็นคนมาซื้อกับพงกับข้าวเยอะแยะก็เนี่ยแหละมาเจออีกมุมหนึ่งริมแม่น้ำตรงนี้อยู่ตรงริมแม่น้ำ แม่ปิง ดอกไม้สวยงามตระการตาพี่น้องเอ้ย ใครมีโอกาสมาเที่ยวเชียงใหม่นะเที่ยวตลาดวโรรสยามเย็นมันจะสวยกลางวันก็มีไหมมีตลาด ดอกไม้เนี่ยมีแต่ว่ากลางคืนก็จะสวยกว่าของก็จะเยอะกว่าตั้งอย่างที่เดินตะกี้เนี่ยก็จะมียามเย็นอาหารกับข้าวกับข้าวเยอะแยะเลย ขอบคุณนะครับผม